ไม่เครียดค่ะ คุณอย่าเครียด คุณอย่าคิดเยอะ อะไรที่นั่นต้องหัดปล่อยวาง เพราะถ้าคุณเครียดนะทำให้คุณแก่
อืม
นะคะ แล้วข้อสำคัญนะคะ ก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็ทานผักผลไม้ ทานน้ำเยอะๆดื่ม แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอด้วยนั่นคือสิ่ง
อันอันนี้คือย้อนไปกี่ปีนะพี่เอภาพเนี้ย
อันนี้อุ้ยเพิ่งปีที่แล้วเองค่ะ
อุ้ยตายแล
เธอน้ำหนักแปดสิบสี่
้ว
เธอดูพุงนี่ดิ ชื่อว่าพุงนำนม ตอนนั้นเล่นละครเล่นละครเนี่ย
<laughs> ชื่อเกาหลีเลย
เพื่อน พุงนำนม เพื่อนในวงการบันเทิงโดยเฉพาะคุณโจโจ้ไอไอฟลอยอะไรพวกนี้ที่เล่นละครด้วยกันเขาว่าไงวะพี่เอเหมือนตู้เย็น ห้าจุดห้า คิว อ่ะใครหิวมาเปิดที่นี่เลย เธอดูสิ ฉันมีนมสี่เต้า
Product นี้มันชื่อ HoneyQ เหรอครับพี่
โสดแล้วแซ่บอ่ะ
ถูกต้องค่ะ มันคือ HoneyQ นะคะตัวนี้ เรามาเจอตัวนี้เราลองก่อน เขาบอกว่าตัวนี้กินหนึ่งก็คือมันไม่มีอะไรเป็นเอฟเฟกต์
ดู
ทานยากไหม มันต้องกินตอนไหนบ้าง
อ่ะพี่จะทานก่อนอาหารค่ะ เธอเดือนแรกพี่ลดไปหกโลห้าโลกว่า
ทานต่อเนื่อง
ทานต่อเนื่อง
เดือนหนึ่ง
ใช่พอหลังจากนั้นทานมาน้ำหนักจากแปดสิบสี่ ทานมาได้ประมาณสามเดือน สองสาม เดือนน้ำหนักลดไปยี่สิบสี่กิโล
อื้อหือ
โอ้
จริงพระเจ้าช่วย อึ้งมากหุ่นสิเธอ
อุ๊ยตายแล้วแซ่บ
before after อะแล้วไม่เคยคิดในชีวิตผู้หญิงอายุห้าสิบห้าจะแต่งอย่างนี้ได้นี่
แม่แซ่บมาก